โอ๊ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เฮ้ยเธอ
ตัวอะไร
มีงู
ตัวอะไร
งู
Try not to laugh
โอเค
Try not to laugh ถ้าใครหัวเราะก่อนกินอันนี้โดยไม่หายใจนะให้หมด
เธอมันจะตายแล้ว
ไม่ตายไม่ตายมา
อ่ะ
นะ เชียร์ชี้ไผ่ด้วยนะคะ
เชียร์แจ็คกี้ค่ะ
โอเคงั้นอ่ะพร้อม
มา
มากมากเลย อะไรอ่ะอะไรอ่ะภาพนี้ขออีกทีนึง
อันนี้อะไรอ่ะ โอ๊ย
เอา อุ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ฉันไม่หัว
หุยตอนนี้เขาแบบ popular มากเลยอยากเซิร์ฟเกตอ่ะ
นี่เธอก็ต้องเธอตั้งใจดูสิ ไม่มีอะไร
โอ้
หัวเราะแล้ว
เดี๋ยวก่อน
แพ้ไปแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวโอเค
สอง
ก็เนี่ยดูสิ
ก็เธอหัวเราะ
แค่สองเองโอเค เป็นเพราะแจ็คกี้นั่นแหละทำฉัน
อ่ะตั้งสมาธิเลย
โอเค โอ้โหเอาเขาเป็นไรอ่ะ คือเมาค้างเหรอเฮ้ยขึ้นไปดีสิ เธอแพ้ไปแล้วหนึ่ง
อันนี้ไม่ได้อันนี้ตลกอ่ะ เธอเท2-2แล้วนะ
โอเค
เอาใหม่ อะไร
เป็นไรอ่ะเฟิร์น
เป็นอะไร
ไปซื้ออะไรอ่ะเฟิร์นเมาค้างหรือเปล่าอ่ะเหมือนเฟิร์นเลยนะ
เหมือนเฟิร์นหรอมีอะไรอ่ะถ่ายเอกสาร
ไอ้สารก้น
อยาก
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
อี
เฮ้ย
อ๋อแล้วก็ซุกลงไป ไง
โยคะค่ะเบาๆกับหมาที่บ้าน
เบาๆ โอ้ยฟินมากกำลังแบบ
อุ้ย
อ่ะยังไงเอ่ย
อะไรอ่ะ
ไว้หมู
หมู
หมูมาโยคะด้วยโอเค
อยากลดความอ้วน
มีอะไรที่
ผู้ชายคนนี้นะโอ้
เนี่ยมีงู
นั่นตัวอะไร
มีงู
ตัวอะไร
งูงูโอ้โอ้เฮ้ยฉันรู้สึกว่าฉันไม่น่า
เฮ้ย เฮ้ยงูสิงเขาจะเอาไปแกงแน่เลยอ่ะ
โอ้หิวใช่ไหม
ใช่
อยากกิน
คือฉันหิว
อยากกินยำงูสิงเหรอ อันนี้เป็นเฮ้ย
เฮ้ยเหมือนอะไรแบบ อุ้ยมันเก๋ไก่สวยมากเลยนะแต่ว่าผิดพลาดฉันอยากให้เธอลองอ่ะตะกี้
เธอกลัว จะลงขนาดนั้นอะฉันว่าฉันหัวขาดแน่นอนเลย
อ่ะ
อันนี้แอร์
อ่ะ ชักกระเดงโยกโอ้โห
ห่วงยางกับ โอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้
แต่ว่าเจ๋งมากเลยนะ
ใส่เข้าไปได้ยังไงอ่ะตัวใหญ่มากเลยอ่ะห่วงยางแค่นี้เองอ่ะ
เกี่ยวตัวขนาดนี้แล้วห่วงแค่เอ้ยเดี๋ยวนะฉันทำแค่นี้ว่าถูกว่าวะ
เออมันแค่นี้ อันนี้อะไรอ่ะ
โอเคเขาก็ฉลองกันปกติ
อันนี้เปิดว่าโอ๊ย โอ๊ย
อุ้ยแกอ้าว
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยฉันว่าเจ็บเลยอ่ะ
อุ้ยเสียดายอ่ะเธอ
จุกวายโดนหัวปั๊บอย่างนี้เลยเธอโอ๊ยน่ากลัวมาก
เออ
แล้วล่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะอันนี้เป่าลมธรรมดา
อันนี้เหมื อนละมันว่า
เอ้าอะไรอ่ะเอ้า
เด็ก
มีเด็กแอบซ่อนเธอตัวเล็กมาเยี่ยมตัวเล็กที่กว่าไทยนะสิกะโอ้
ว้า แล้ว ไอ้คนเป่าอ่ะตกใจตากหงายเลยอ่ะ
อ้าวไอ้พวกทหาร รีอีกทีหนึ่งรีกระโดดพุ่ง
3-3
เอา
อันนี้ก็คือล่มกันไปหมดเลย
ไททานิก
ไททานิกล่ม
ใช่ลมเลย
แต่งงานด้วยอ่ะยังไง
งานศพหรือเปล่ามันชุดสีดำอะ
ไม่ แต่งงาน
โอเค
เหมือนงานกีฬาแข่ง
ฉันยังหน้าถูเลยจ้า ปังปุริเย่มาก
อย่าลืมสิว่าตอนนี้เรากำลังแข่งกันอยู่ไม่ใช่เหรอ
เสมอเสมอ เมียว
ฉันชอบแมวน่ารักโอ๊ย
อุ้ยดู
โอ๊ยน่ารักไม่
เธอห้ามยิ้มนะ
เอ้ามีห้ามยิ้มด้วยเหรอเขาไม่ห้ามให้หัวเราะไม่ใช่เหรอ
ห้ามหัวเราะ
เหมือนเด็กน้อยกำลังแบบ
เด็กน้อยโอ้โอ้โอ้
เอาโหนิว ฉันรอด โอ้ยฉันรอดแล้ว
โอเคฉันแพ้อีกแล้วเหรอ โอเคขึ้นเรือค่ะจะไปตก
อันนี้เหมือนไป ร่องเรือมาคาระ
เรือแห่งมาค่ะ ลงแล้ว ท่าสวยนะคะ
ก็คือทำอะไรไม่ได้
replay ค่ะ replay ท่าสวย
ตั้ง แล้วก็ไม่รู้
อะไรอ่ะหมา
อันนี้อะไรมา เจ็บสูงมากสูงมาก ฉันตื่นเต้นอ่ะ
แล้วฉันหัวเราะทุกคลิปอ่ะฉันจะไม่หัวเราะโอเคคลิปนี้สไลเดอร์ธรรมดาค่ะ
จริงไม่มีอะไรหรอก ไป
ไปสิ
เอาหน้าลง
one two three four
ไป ไปมันหวาดเสียวว่ะ
เราบาดเสียวแล้วทำไมไม่ลงดีๆแล้วแบบว่าบอกว่าข้างนอกน่าจะเจ็บสาหัสแทบ
เขาต้องเข้าโรงพยาบาลเลยแหละโรงพยาบาล
แล้วฉันหัวเราะนะโอเค
เออ เราว่าฉันว่าเราแข่งกันนะ
โอเคใช่
ต้องเอาใหม่ ยังไงแม่ Yeah check it out yeah yo come on baby hey
เย่เย่ เย่เย่ เย่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้
yeah ไม่ กว่ามันไปจนจบแต่ไป
อะไรอ่ะอะไรอ่ะท่านี้ขออีกทีนึงหลุดลงไปเลย
อันนี้อะไรอ่ะ โอ๊ ย
ฉันไม่หัวเราะนะ
ตลก เออ นางลมท่าสวยอยู่นะ
อะไร
เมื่อกี้
ฉันไม่หัวเราะหรอก
ไม่หรอกมันชิลๆขำๆอ่ะ
ใช่
ไอสเกต
เฮ้ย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 
เธอแต่มันฉันว่ามันหวาดเสียวมากกว่านะ
เฮ้ยดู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 อ่ะดูอ่ะดูอ้าว
วอล์ก
ทำไมไม่เล็งดีๆก่อนล่ะเฮ้ย
เธอเขาอาจจะแบบคาบไปได้ก็บ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
อันนี้แทมโปลีน
โอ้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หนักไปหรือเปล่าหรือว่าแทมโปลีนมันกรอบไปละ
หุย
หนังแทมโปลีนกรอบอะ
คือแบบไม่ได้เลยอ่ะ
เหมือนปลาหมึกไงกรอบเหมือนปลาหมึก อันนี้เป็นเหมือน
โอเคเอามา เอามาเอา
ฉันว่ามันต้องฟาดตรงหว่างขาเนี่ย
ฉันเสียวแทนพวกผู้ชายอ่ะ
ฉันรู้เลยว่ามันอ้าแบบเงี้ยปุ๊บอะมันต้องแบบ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างความรู้สึกเอาความรู้สึกเป็นไงบ้างอ่ะ
มันกัด
โอเคโอเคหุยแซ่บมาก
อุ้ยอันนี้ นางปังนะเออ มึงไง
หุยเกือบจะรอดอยู่แล้วอ่ะพอดูแคทวอล์กอ่ะ
อีลาเฮ้ยอ่ะ
อินล่าเฮ้
อันนี้เหมือน
เฮ้ยอะไร เฮ้ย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 โอ๊ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนอย่าแล้วฉันจะนอนไหนอ่ะอ๋อผิวเลยอ่ะเออสวยเลิศค่ะ
เฮ้ยเธอ ผิว ไม่แต่มันผิวสวยนะ ฉันชอบแต่ตอนนี้เราเสมอกันอยู่นะ
โอเคโอ้ย
โอ้ หวาน
ฉันนึกถึง
สเก็ตลีลานะยังไง่แม่โอ้
ใช เฮ้ยเกือบจะอันนี้อยู่แล้วอ่ะ
เอ็นดู เอ็นดูนาง
ฉันรู้สึกว่าฉันหัวเราะทุกคลิปเลยนะแจ็คกี้
ดูกัน
ฉันอดหัวเราะไม่ แม่ perfect มากเลยอ่ะ
ดู
แป้งโรตีใช่ไหม
แป้งพิซซ่าหรือเปล
เออพิซซ่ามันก็เหมือนกันอ่ะแบบ
่า ฟึบลงหน้าเลยอะ
ฟรุบฟรุบอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะอันนี้
เอา หลับอุ้ย
หลับแล้วแก
เหมือนเธอตอนหลับเลยอ่ะแจ็คกี้
นี่ฉันว่าฉันสวยกว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้ฉันว่าฉันมีหัวเราะ
แต่เหมือนปลาหมึกอยู่นะ โอเคงั้นคลิปนี้ฉันไม่หัวเราะละ
ฉันก็ไม่หัวเราะหรอก
ฉันคิดถึงชีสเค้กอะชีสเค้กอะ อันนี้ try to laugh หรอหรือว่า try not to laugh
ไอ้น็อตใช่ไหม
อ้าวอุ้ย อะไรอะ knock knock knock
โอ๊ย อุ้ยอันนี้หวาดเสียวมากเลยนะ
อุ้ย Amazing อ่ะ Amazing อ่ะ โอเคติติริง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 อ้าว
เออฟินฟินเออยังไงในมัธยมเออ
เป็นไงล่ะโอ้ย
พันเลิศ <laughs> พันเลิศน่ะ
แบบไม่มีชิ้นดี
โอ้ เหนื่อยจังเลยอ่ะ
น้ำมูกฉันไหลเลยโอ้
อันนี้โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย ความสวยงามในวันแต่งงานของเรา
เออ แต่ก็ ต้องลมลงไปแล้วนะ อ่ะสรุปคะแนนสิคะ
เอา สรุปสิคะใครได้กินของ
<laughs>
ไม่ต้องได้กิน โอเคเอาหน้ามาเลยโอเคหนึ่งสอง ยังไม่ได้เปิดเสมออ่ะเธอทำได้ไงอ่ะ
เธอหัวเราะทุกคลิปเลยนะ